มาเดินวันประมงน้อมเกล้าครับ1 กรกฎาคม 2568 ยังไม่เห็นงานเลยอยู่ไหนไม่รู้ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โอ้ได้เลยครับอยากเป็นพระเอก ถ่ายได้เลย เริ่มเข้างานครับ ดูตู้ปลาสวยงามก่อน มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เราอ้อมมาหน้างานครับ เมื่อกี้เราเข้า ตรงไหนไม่รู้ <laughs> แล้วเข้าไปทำอะไรน่ะซื้อบัตรเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นตู้ปลา ปีนี้ดูจัดแปลกๆ ปราสาทแดน อสรพิษใต้สายน้ำ ปลาตูหนาครับ ครับนี่เรานอนหลับท่าหงายท้องจ้า เรายังไม่ตุยนะครับ สัตว์น้ำคล้ายงู จ้ะขอบคุณครับ อันนี้อะไรอ่ะปลากระทิงไฟ ไม่อ่านนะครับเยอะ นี่ปลากระเบนจุดฟ้า ปลาสลิดทะเล จุดส้ม บริจาคหน่อย ห้องจัดแสดงแมงกะพรุนครับ
ใช่จ้า อยู่ในตู้ก็ดูแมงกะพรุนถ้วยหลากสีจ้า ตัวเนี้ยไม่เห็นเหมือนตัวที่พวกผมเจอที่ชายหาดเลยครับ มีคนห้ามไม่ให้จับด้วยนะครับ งั้นเราลองมาหาดูกันนะจ๊ะ ตัวนี้แหละครับที่พวกผมเจอกัน เป็นแมงกะพรุนนะจ๊ะเป็นชนิดที่เรากินได้ นอกจากนี้แล้วยังมีความชอบ นั่นจ้ะแมงกะพรุนชนิดจะมี
ปะการังหัวโขนแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย ปลาไหลลาย ปลาไหลลายม้าลาย
เอออยู่ไม่ใช่
โอ้ยน่ากลัว
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหลแล้วก็ปลาลังหัวโขน
ขายแค่ตัวนี้เนาะมันไม่น่าจะใช่นะ
อันไหน อันนี้ต้องเป็นปลาไหล โอ้ปลาช่อนงูเห่าสารวิน ปลาช่อนข้าหลวง โอ้ แม่เจ้า ปลาเห็ดโคนขาว
ไม่มีแล้วนะ
ปลากระบอกดำ สลิดหิน โลแลน
ตัวอยู่
ปลาสลิดหินโลแลน นี่คืออะไร
นู่นหอยมือเสือดูนี่เนี่ยเสือ
อุ้ยนี่หอย
อืม
เม่นทะเลหอยมือเสือหอยดาวทะเล
เขาบอกมีชีวิตอยู่นะ
ปิงดำ
มีชีวิตอยู่เลยนะขายขายเหมือนคนประมงอะ มันจะเป็นคอใช่มาอะไรมาแล้วแต่ประเทศ
สวยมาก
เออเรื่องสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ
กินได้ไหมเนี่ย
เขาบอกเป็นสัตว์สงวน
เหรอ
กินไม่ได้
ปีนี้จัดสวยครับ เม่นทะเลดาวทะเลปิงทะเล
อืม
ปลาปักเป้ากล่อง ยังไงปลาปักเป้ากล่อง
ตกใจ
นี่
เฮ้ย แต่ เรา พยายามจะให้มันพองตัวดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าการพองตัวของมันมันจะเป็นอันตรายต่อตัวมันเองเพราะเนื่องจากว่าเวลามันพองตัวมันจะดูดอากาศและน้ำเข้าไปในร่างกาย แล้วมันอวัยวะมันจะขยายมันจะผิดรูปไปถ้าตัวไหนแข็งแรงก็อาจจะ อีก2 ชั่วโมงมันจะกลับมาสู่สภาวะปกติแต่ถ้าตัวไหนไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะ ตายได้ ให้มันรักษาตัวเองยามฉุกเฉินจริงๆ
อันนี้คือลูกมัน ปกติมันตัวใหญ่กว่านี้เหรอคะปักเป้าเออ
มันจะตัวใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงค่ะส่วนใหญ่ที่เอามาอันนี้จะเป็นปลาปักเป้าน้ำจืด
อืม
ปกติเห็นมันตัวใหญ่ๆเยอะๆใหญ่กว่านี้นิดเดียว
โอ้ยดูดุกทะเลฮะ
น้ำจืดหรือว่าทะเล
ดุกทะเลดุกทะเล
ใช่เห็นตัวมันใหญ่ๆยากไงที่ไม่เอามาเลี้ยงอ่ะ ตัวนู้นอ่อนแอแล้วนั่นน่ะตัวนู้นโดนกัด
ปลาปักเป้าแคระ ปูใบมะระ ปูใบ ลายตาข่าย สัตว์น้ำมีพิษครับ อะไร ตัวเล็กครับอ่านไม่ออก ตอนนี้ปักเป้าเขาปักเป้ากล่อง แมงดาจานครับน่ากินครับ <laughs> แมงดาจานน่ากินน่ากิน แมงดาถ้วยแมงดาไฟ แมงดาถ้วยแมงดาไฟครับ ปลาดุกลำพัน ปลาวัวหางพัด ปลาขี้ตัง ปลาขี้ตังเบ็ดครีบเหลือง อันไหนอ่ะ อ๋อสับสนสับสน อันนี้ปลาสิงโต โน่นโน่น สวยครับปลาสิงโต โอ้งามงามปลาสิงโตครับ Festival Festival พาเหรดสัตว์น้ำแห่งจินตนาการ นิทรรศการแสดงผลงานประกวด ภาพระบายสีโอ้ อันนี้เด็กประถมครับ โอ้สวยสวย ประมงน้อมเกล้าครับ Festival ครั้งที่35 27 มิถุนายนถึง 6 กรกฎาคม 2568
6จุด30 จุดจะได้ตุ๊กตาเพิ่มอีกหนึ่งตัว 15 จุดจะได้เป็นกระเป๋าช้อปปิ้ง
ไปดูจระเข้กันครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับได้ 2 จุดหรือ 5 จุดนะครับ 2 จุดตรงนี้ แล้วก็ไปเช็คอินต่ออีก 3 จุดใกล้ๆ รวมเป็น 5 จุดแล้วนะคุณจะได้รับเป็นบัตรเข้า Alive Park ด้วยนะครับ
ชิงช้าสวรรค์สร้างสรรค์นวัตกรรมประมง สาหร่าย ผักกาดทะเล อันนี้ขายสินค้าครับ กุ้งก้ามกราม รถไฟเหาะความคิดสู่ความรู้ประมง ถังผสมพ่อแม่พันธุ์แบบจำลองระบบเพาะ ฟักแบบเคลื่อนที่ โอ้โหใหญ่มาก ปลานิลครับ อันนี้เป็นกองวิจัยและอาหารสัตว์น้ำ ศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุง โอ้ยจะดูยังไงหมดเนี่ย โอ้ยลายตายหมดครับ ถ้าเจาะลึกนะเป็นอาทิตย์ ซ้ายขวามีหมดครับ ปลาหมอสีอ๋อนี่โซนปลาหมอสี
ที่ปากหน่อย
นี่เห็นไส้เห็นพุง เฮ้ยอันนี้สวยครับ นี่ โอ้เยอะครับ ดูอย่างนี้แล้วกัน
สวยนะ สวยมาก เลย
อันนี้ขายแล้วอันนี้ขายแล้ว โอ้เจอปลาตะเพียนครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้พี่ฟิวไม่ได้ปลาเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีปลา
ยังไม่เจอตะเข้เลย เขาทำอะไรกันเนี่ย
แน่ๆไม่ได้ปลาแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่มีปลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่า
โอ้
เชิญเลยครับ
เขาขายเหรอ
ขายตัวเล็กก็น่ารักดีนะ
แล้วพี่หมดนะฮะเชิญเลย
ห้อยกันใหญ่
เดี๋ยวมีอุปกรณ์ให้นะครับ ทุกคนครับสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะครับทุกอย่างบนจอจะใช้วิธีการกดอย่างเดียวให้สังเกตที่พื้นอย่างเดียวนะครับ step แรกลูกศรจะหมุนไปใช้ขวาซ้ายนิ้วนะครับแล้วก็ทุบออก step ที่สองจะเป็นความแรงของเหล็กนะครับใกล้กันให้อยู่เมื่อไหร่กดที่ออก step สุดท้ายสำคัญมากๆครับป๊าจะวิ่งไปเรื่อยๆกดหยุด
นี่โซนสถานการแพทย์แผนไทยครับศิริราช โซนนี้ก็ห้ามถ่ายรูปครับถ่ายข้างนอกเห็นแค่นี้